หามึงอยากอันนี้อีนะนั่นนั่นเอาเรือนไหม
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ เฮ็ดเมนูปลาสวายอีกแล้วครับมื้อนี้แซ่บๆเลยตัวบักง่ายๆเลย จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแบบจิ้มจุ่มครับมื้อนี้มีน้ำจิ้ม มีเส้นมีผักครับอ่ะ คั่วปลาครับ คั่วเรียบร้อยครับ เชฟยะจัดการเลย ฝีมือเลยปะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละตอน เออประมาณที่เท่านั้นนี่ที่ตอนที่สามนะ เออ กึดกึดเลย
ฮะ
มันใหญ่บนบ่
ปาดครึ่ง
บางลงบ่ได้บ่ เนี่ยมันเต็มคำเนาะ จักแซ่บ ครับอ่ะ เวลาเสียบยาซอยนะครับ ครับโอ้ไก่แล้วตัวนี่
ไอ้ดิ
ครับหนังท้องมันพวกนี้เปิ้นท้องมันอันนี้พวกเนื้อครับ ฟังเสียงมีดนะ เริ่มสิใหญ่เกินแล้วกูว่า ไม่ได้จุ่มแล้วกูว่าต้มเอา <laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งครับสูตร จูดิบตรงนี้เนาะยะกล้ากินอยู่บ่
โอ้ บ่กล้าแล้ว
กูบ่กล้าคือกัน
ไง
ครับตะไคร้กับเกลือผงชูรสเอาลง
ใบกูด ใบกูด
นี่ครับของของแท้ ฟ้าไทย
ฝ้าขาว
ลงไป
ไหนวะ
เอียกเอียก เอียก พอ พอสก่อน นี่ครับเข้มข้นเลยแบบสูตรก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับพวกโค้งมันก็มาตากแห้งเลยทั้งหลังคาเลยครับ
ไปจะเบิ่งที่นั่ง
ปรุงเรียบร้อยครับ หลังคาเลย
เบิดก่อนกว่า
ไปทอด นะครับเรียบร้อยเลยวันแซลมอนครับ ตอนกดใหญ่
แซลมอนบันนะ
อืม แซลมอนมันบานมันสาดนี่แหละ ครับเตรียมพักเตรียมเส้นครับ หมอกำลังได้ที่เลย อึบอึบอึบ แซ่บแน่นอนครับตัวเนี้ย ใส่น้ำจิ้มเข้าไปครับผักลงก่อนเลย อาจจะน้ำหน่อยโพดละ น้ำเส้นลงอืดๆเลย ลงทีหน่อยเนาะ
ลงทีละหน่อยๆว่า
เอาละพัก
บ่เน้นเส้นปานใด
เอาละพักเข้ากันเลย
อีน่า
ที่เด็ดเลย ผัก น้ำจิ้มหม้อนี่ สามสี่ขวดนี่ไข่พร้อม อาจนี้จะตั้งสายสักหน่อยครับ นี่ครับลงไปแล้ว อืม ช่ำๆเลยช่ำๆเลย
ผมจบบ้องว่ะ
มีทรัพย์สินอยู่บ่เรืออยู่บ่
เหลืออยู่แต่ว่าบ่พอ
ไก่ละ ร้อนร้อนครับ
จิ้มปี
โอ้ย
จิ้มจิ้ม
อยู่
ครับมา
นี่หายแล้วมาห้อง
ครับพี่
ผู้ใดลงมา
มาครับมาจุ่มปลาสวายเฮา แซ่บ
แม่งก็ได้พี่กูโมแต่ประเทศนี้กู ยังบ่ลา
อะไรยัง
ๆโอ้กูได้เอาเลยปะ ตาเสื้อกัน
ใจดีก็อยู่นี่
บอก
โอ้อันนี้บ่เท่าเทียมกันเว้ย
จิ้มจิ้ม
จริง
ลองกันนะ สุกไปละ
จุ่มจิ้มจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มเอาแล้วนี่
เห็ดมัน
เอาละบ่
มาเดี๋ยวจะเฮ็ดมัน
เห็ดมันเห็ดมัน
สุกไปละ
อืมไม่ไม่กินข้าวสักนิด
อืม
ไม่
ผมจิ้มไหมนะ
เกินคาดว่าครับว่า
จิ้มไม่ขวดกันนะเทลงอย่างนี้นะ โอ้ให้การให้การ
อืม
หึ
กดได้
คอยว่ามันจิติด
ออกปะ
อันนี้จักหน่อยหน่อย
บ่
หาเงิน
กินอยู่
กดแสบมาเลย
กินกินกิน กิน
อืม เขาทาเลยวะ
กิน
ยังเสียงยังไม่มากครับ
โอ้
แสบแสบ
อ่างหมดเดียวกันนะ
โคตรดี
รสชาติ
รสชาติรสชาติทุกอย่าง
อืมนี่ว่ะ
ผักเปื่อยในแห้งได้การครับ
ประมาณ ไปเรื่อยๆ สุกกันเล่นป่าเอาขึ้นมา
ไฟแรงสำเร็จบ่
บอกอยู่กึดๆเลยวะ
อืม
อืม
บ่ายเล็กน้อยน่าเสร็จ
โคตรนุ่ม
อืม
คำใดก็ได้
อร่อย
คำใดก็ฮึม ฮึม
มันแซ่บเลยเนาะ ก็ลวกๆครับ ไปเลย
แซลมอนคนเรา
แซลมอนอีสาน แซลมอนบรรณา
เนาะมาละคนมาที่
แซลมอนมันนอก ออกมา
ไม่ได้หวาเป็นไว้
บ่โดนหรอ
มันตกอะไรกี้
อืม
บ่โดนมันเลยอันเบิ่มเลยเดี๋ยวสาดลงมา
อืม
ลูกบ่ส่วนนะต้นป่า
เอาลงข้าวอย่างละ
อืม ตอนไหนก็เงือดเลยเนี่ยตะวันหน่อยพวกที่ตอนป่าแบบนี้เนี่ย มันมีไงแบบเบิด
บอกแล้ว
ขวดเอฟเลย
บ่ได้กินโดนเลย
ตอนแยงยำนุ่มไหม
บอก
อืม อืม
บ่หือบ่ได้
ใช่ไหม ตอนมาเมานี่ก็นะ
มา
คนนุ่มครับ
มีแนวทางบ้านผักเปื่อยสิแซ่บมากเลย
เปิดท้องมันนึงครับ
ลง เส้นมุ้ยไผบ่ายเลยบ่
เปิ้นสปอร์ตนะนะเปิดไฟนะจอบ
เรื่อง
เสียงแจ้งขึ้น
เรียน
เด้อ อืมทำเก่าเนาะ
ซอยยั่วครับว่า นิดนึง
อันนี้ละ สุดยอดเนาะ
ยอดนะ
เอฟเลย
อืม
บ่แพ้เห็ด
คักเพื่อน แบบดีใช่ปะเป็นซีฟู้ดนั่นสิคักเนาะน้ำจิ้มไหม
แม่น อู้เปื่อย
ร่อนเลยบ่
แตกเลยว่ะ
เนี่ย
กีบคือเหลืองกีบกูอีหยัง
ปักลงไหมยะ
มันหนังท้องมาสู่หนังท้อง
ปักลงไหม
แยกลงล่างอยู่เลย อืมห้อง
เดี๋ยวเก็บก่อนก็ได้
เจ็บตรงนี้ก่อนหมอ
เบิดกัน
เอาลงรถแล้ว
เนาะมันดิบเปื่อย
มีสับสน
อืม
มันจะกินของดิบมันแล้ว
แต่ละอาจจะว่าดีจะเก็บตอนใดกันมา
เปิดท้องมันหนึ่งครับ
อืม
กึดกึดเลยว่ะ ห่อน
อ่อน กินเปล่าๆเดียวนะ
อันว่าฮือฮือที่
เออแซ่บบ่ที่บ่ที่ฮ้อนเออ
เปิดสา ห้อนปาก
เส้น ไหว สูตรเส้นกันนะ
ปลาบ่ค่อยฮ้อนดอกแต่ลูกชิ้นฮ้อน
นี่มาเลื่อนกันดอกกูว่า
ปลาหน้าห่อนเด็ดเลยล่ะ
มึงกินเบิ่ง ลูกชิ้น
บัว
อืม
ข้าวขึ้นกันนะ
ไอ้มันนั่นกัน
เบิ่งจะเบิ่ง เท่ากันนี่ใส่ไหม
ป่ามันให้กันไปเปื่อยเลยประเทศนี้
อืม
มันยังจะเบา
เลื่อนปึ๊ดเลย
คันแม่นมาได้สองอย่างแห่งครับ
อืม หอนคอเลยว่ะ
สนกัน ลุย แม่นบัดนี้ ทำลายตัวเอง
ตักขึ้นเนี่ย
เล้งกันนะ
ตักไปแกน
เล้งจากบาทกันนะที่
ไอ้ซ่อมมากันที่ยังไปจอบมากันเนี่ย
ต่อไข่ใส่นี่สิกูดบ่เนี่ย
ใครรู้แล้ว เขียนใส่กันไง แถมขัดด้วยไม่เย็นไม่เย็นครับ เดี๋ยวปลาต้องเสียบเอาไข่ต้องเป็นไข่ ไข่น้ำบ่
อืม วันนี้มันฟังฝัดเลยนะ ไข่ฟูฟูขึ้น
ตัก นะครับ
ไม่มีที่กิน
ลงทางไหน
อาดขวดไง
ลุย อ๋อ สุ่มตอนนี้
สุ่มเนาะ
มีเสียงบ่ เอาลงเช่นนึง ลบเลย เงาๆไปเลย อุ้ย
เห็นแม่น
มันพ่อให้กินครับปลาตัวบ่แพงเนาะ เสร็จลงอย่างนี้จอม ท่อน
พี่ไปแต่กินบัดเด้
อืม
อืม
บ่ห่วงเลยบอกเดีย
เออ อันนี้
เดียปะ
บ่โพดอก คืออยู่อู้อยู่ดอกกันเห็นกันเลย
อืม
อู้มันจะแซ่บแท้รวดแล้ว
อืมอืม กันไว้
เอาหนักนะแบบ
เอาน้ำบ่เอามาพี่รถ งานอีหยังเนี่ย
ทางนี้ตัว
จุ่มออกกันนะ มีเดียบลงหน่อยกัน
มีเดียม
โอ้ มีเดียมเกินหนุ่มเรื่องไหม จิ้มไหมนะ หัวใจนะ
โอ้บ่ผิดเบิดนะ น้ำจิ้มละร้านอะไรเนี่ยร้านเย่นี่บ่
ยายมุนเออ กินได้อย่างแทนดู มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆบ่ได้เอื้อนจักเทีย กินแตะอ่าง สูตรเข็นกันนะ บ่ฮอดบ่โทษบ่
อ่อนได้ แต่ว่าจะเกินแล้วบ่เกินแล้วนะครับ
สิคายก็คายบ่ได้ติ
เออ
สิกลืนอื่นก็อื่นบ่ได้
ชื่อมันก็ยาก
ใครใครบ่ได้เสียดาย
โอ้เห็นนะดีกันนะ
น่ากินเลย
เส้นก็ดี
ขอว่ามันจิตมีกินข้าวยังจักหน่อย
ลงอีกม้วนกันนะจอมลงหลายๆกันนะ
ให้ลง อะไร
เส้นเส้น
เส้นบ่
สูตรดีวะ เอา จึงได้สูตร ดังๆสักหน่อย
สูตรจนท้องอืด <laughs> สูตรวันนี้
อืม
สมพ่อเขาสู้นั่นกินอยู่บ่เซา เขาสู้หมักปลา
เป็นยัง
กินปลาสวายนี่ได้
สบายหรือเปล่า
มันเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะ
อืม
อืม
เฮ็ดหยังก็แซ่บ
แม่น
ว่าซื่อซะ
มันจะมีชา
นั่งท้องมันน่ะเด็ดกว่าหมู
ยิงหน่อยครับ จำบ้างเราบัดนี้ยะ
อืม
คันมีฝาจั่งสิได้การ
ให้มันโอบไปเนาะ
ฝาปิดคราวเดียวปิดลง
แต่ก็บ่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 แม่นมีบ่บ่บ่หรือบ่มี มาแบบนี้เลยบ่
ไม่เคยมี ทุกหรือเปล่ายะ
เป่าอย่าเป่าเด้
ทุกไป
อืม
อ่ะครับก๊อกสองก๊อกสอง แล้วบวกเลย
ลุยต่อ
แซลมอนอีสานเนาะเนี่ยแซลมอนบ้านหน้าเนี่ย โอ้ยตอนยังไงเลย เดี๋ยวตอนยังไงตัวนี้
มายามมายามมันสิกินอยู่บ่เซาแล้วเอาจังซี่
จากเมนูเห็ดแล้วแบบนี้ เอาแบบนี้เลย คนหลายๆเนี่ยเอาเป็นตัวละสิบโลคน
อืมฝน
มาแล้ว
โทรศัพท์เจ้าพี่
เออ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 
นั่นเลย ก็เปียกอ่ะ ตัวละสิบโลเนาะมาเห็ดเนาะ
โอ้มีซ้ำได้แล้ว มันโตใหญ่บักคักเลยบ่
ง่ายเหรอ
แต่ซ้ำนี่บ้าน ละวานละวานหน่อยยังว่าข่อยข่อยยังว่าใหญ่อยู่ ทำไม
บ่ข้าวเลย
ข้าวเดียวเบิด
อืม
อืม
ว่าเมนูคนหลายๆเนาะ ซอยไว้จักสามถาด
อืม เขาบอกยัง
นี่คือ ตัวซ้ำนี่ประมาณสักร้อยหนึง สักร้อย
โอ้
ก็คือแบบ พวกป่วยวะ ต้มโดนไหมเลย
Oh What the fuck the come on
ฝนก็ตกไปที่นี่
โอ้เด็กบรรยากาศครับ
ขอบคุณ
โคตรดี ยิ้มแล้วได้แย่กันไปคนแล้ว
นี่นะ เอา จะ สายเส้น
เมนูเด้สายเสียน ไอ้ไอ้กินเซียนบ่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ลาบสิ
จับจับโทรศัพท์มาเลย
ที่แกงเรา
สุดกันนะ
เดี๋ยวมาปักอันปักอันนี้เปลือยกันไป
ลงบอก
อืมครับนี่สบายเฮา
มันคือเปื่อย
อยู่ขึ้นมาไม่กี่ช็อต เพราะมันเสียบปลั๊กไป
ผักไปเนาะ แต่ว่าน้ำท่านสดร่องมองอยู่เป็นตะห่อนครับ
โอ้ อ่ะดีว่ะ
โอ้ขาต่ำ
การแถวตัว
โคตรดีไอ้
อืมอ่า
อ๋อ
ครับ
มันเป่าเลยเนาะ
หมดได้ไหมฟอนลงอีกเหรอ ฟอนละ
ถอดก่อนหน่อย
แล้ว
ฟอนฟอนเอาฟอนเอาก็ได้ ฟอนจำเลย ครับบรรยากาศ นี่นะ
โอ้
เหลือเยอะเลย
พี่มันเบิดอยู่นั่นสุด
สี่ครับต้องเหลืออีกเลย สี่คนบวัดครับ บรรยากาศโอ้ฝนตก ที่บอกไว้ก่อนหน่อย ขีบเพื่อนรักกูเลย มาขีบแล้วกู
ที่แล้ว
มาเลยพี่
พักเลย ขั้นแตก
โอ้
โอ้
ขาดมาลงน้ำไปมาให้ดูแก
อะไรก่อน
ตั้งจะได้ขาดมา
เอียง
มือกรอบได้
โอ้ยครับ
ตักน้
ว่าครับเดี๋ยวสุดท้ายแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เมนูใหม่ๆเดินขึ้นมาครับบ๊ายบายละฝนตก
ำแซ่บ